ขบวนหลังแล้วก็รอพบกับพี่น้องประชาชนนะครับส่วนพี่ไทยเนี่ย
ต้องยืด ครูโอสัญญา
นะครับ ใครที่ถ้าพี่ไทยวิ่งผ่านคือถือกล้องถ่ายนะครับจะเซลฟี่จะอะไรก็แล้วแต่ถือกล้องเปิดกล้องรอนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับให้กำลังใจพี่ไทยนะครับเพราะว่าการวิ่งแล้ววิ่งแล้วหยุดหยุดแล้ววิ่งเนี่ยมันมีผลต่อ การวิ่งนะครับเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเพิ่มนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะครับจากก่อนหน้านี้พี่ไทยวิ่งวิ่งไปแล้วหยุดวิ่งไปหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุดเนี่ย นะครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย นะครับแล้วก็ ตอนนี้แผลที่นิ้วซ้าย นิ้วก้อยด้านซ้ายคือเกิดจากการพุพองด้วยนะครับเท่ากับว่าแกเจ็บสองขา
ครับข้างหน้ามีรถจอด
นะครับเจ็บสองขา อะไรอ่ะ คืออะไร ผีมา วิ่งจากกรุงเทพไปอุบลครับ
ขึ้นเนินมามีประชาชนนะคะซ้ายขึ้นเนินมามีประชาชนนะคะ
อ๋อ บล็อกไปแล้วจะได้ไม่รำคาญนะบล็อกบล็อกบล็อก นะทำไมจะชอบให้ผม รายงาน บล็อกค่ะบล็อกโอเคบล็อกแล้ว นะครับนี่แล้วก็เสื้อนะครับเสื้อ นะในเส้นทาง นะครับก็สามารถ ร่วมกันอุดหนุนได้นะครับ นี่ตบมือให้กำลังใจนี่แหละคือสิ่งที่ เราอยากเห็น นะครับมันคือกำลังใจ เล็กๆนะครับกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่มอบให้กันนะครับส่วนคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะออกตัวพร้อมกันแต่ว่าตามหลังมานะครับ
ยืดไปฮะยืดไปเลย
คือไม่ใช่ว่าคุณบินวิ่งไม่ไหวแต่คุณบินก็จะคอยเข้าไป
หน่อยมีคนแก่นั่งรออยู่นะคะในร่มค่ะ
รับนู่นอยู่ขบวนหลังนู่นนะครับเข้าไปรับ
สัมพันธ์ตลอดทางเรียบร้อยแล้วครับ เป็นการโบกไม้โบกมือกับมีเจ้าที่ถือถุงรับเงินช่วย ทำบุญครับ พี่ท็อปจะถ่ายรูปตามมาด้านหลังครับ
นี่ครับคุณตา แป๊บนึงนะเบรกก่อน เบรกก่อนเบรกก่อน เดี๋ยวพี่ไทยวิ่งเข้าไปหาคุณตา คุณตาก็ คือคุณตา นั่งวีลแชร์ออกมารอนะออกมาคุณตาน่าจะ บอกว่าอยากเจอคุณไทยเดี๋ยวคุณตารอเจอพี่บินอีกคนนึงนะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณตา นะครับ ไทยสู้ๆ ตอนนี้ทีม cover ทีมการ์ดต้องเพิ่มความเข้มนะครับในการดูแล นะ ต้องเพิ่มความเข้มในการดูแล
การยืดพยาบาลยืด
ทุกคนเก่งมาก ก็เราวิ่งกันมาแล้วจะถึงครึ่งทางแล้วจะครบ300กิโลแล้ว200 เข้าสู่290กิโลถ้าวันนี้เซต2ผ่านไปได้ก็300กิโล นะครับครึ่งทางของความฝัน นะครับครึ่งทางของความฝัน เดี๋ยวคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ตามหลังมานะครับวิ่งตามหลังมาก็ขอบคุณนะครับที่เข้าใจกัน นะครับ10 ล้านก็ไม่พอ พี่โดนันนะครับ10 ล้านไม่พอการสร้าง ผู้รับเหมา คือผู้รับเหมาก็ประเมินว่า20 ล้านอย่างต่ำนะครับ20 กว่าล้าน นะครับ อยากฟังคุณต้นขิงน้องเดี๋ยวก่อน หงุดหงิดวันนี้เซตนี้ผมหงุดหงิดตัวเองนะเซตระบบอะไรไว้วางไว้คิดไว้ในหัวมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด มันเลยพานให้หงิดใจ นะครับเดี๋ยวขอจูนระบบสมองนะจูนระบบมันสมองลึกๆก่อนตอนนี้มันตื้อมันอึนไปหมดนะครับ ขาผมก็บวมปวดขาด้วย นะมันอื่นๆอยู่เดี๋ยวขอ ให้อารมณ์ดีสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาขิงใหม่นะครับจะมาขิงให้นะตอนนี้ก็ดูไปก่อนนะครับ ดูไปก่อนนะ ยังไม่ได้รวมยอดเลยไม่มีเวลากันนะครับ มีหนุ่มมาวิ่งด้วย หนุ่มหนุ่มหนุ่ม หนุ่มหนุ่มหนุ่ม สงสัยไม่ได้กินกล้วยทอดรู้อีกรู้ รู้ดี อยากกินข้าวเม่าอ่ะ หาข้าวเม่าให้กินอ่ะข้าวเม่าทอด แต่ไม่เอาตัวข้าวเม่านะเน้นกากผมชอบกินกากข้าวเม่าทอดนี่โหยังชอบ สุดยอดไม่มาเหรอ ลุงยอดอยู่ข้างหลังมั้ง หรืออยู่ข้างหน้าไม่แน่ใจ นะครับ ไม่ยอมเข้ากล้อง ทุเรียนภูเขาไฟ ที่ไหนที่ไหนมีที่ไหนมีทุเรียนภูเขาไฟที่ไหนมี อย่ามายั่วน้ำลาย นะ เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลย ผมรับซื้อโลละ10 ขีด ผมรับซื้อโลละ10 ขีด โอเคไหม เปลี่ยนนายงอนคุณต้นงอนไปเลยไม่งองอนไปเลย เวลาเล่นด้วยก็หยิ่งเวลาเล่นด้วยก็ ทำเป็นฉุนเฉียวทำเป็นเมิน งอนไปเลย ไปตากแอร์นู่นไป นะไปตากแอร์นู่น ไปเลยชิ ชิ นะชิชิไปตากแอร์คุณจินดาทางเพจสัญญาไม่ทอดทิ้งกันบอกโอนร่วมบุญแล้วขอบคุณครับ ทุเรียนภูเขาไฟอยู่ศรีสะเกษ น้ำตาลตกต้องเติมน้ำตาลด่วน เปลี่ยนนายอยู่ไม่แน่ใจว่าวิ่งอยู่กับพี่บินหรืออยู่บนรถแต่คิดว่าน่าจะอยู่บนรถ นะครับเพราะว่า อากาศครึ้มๆมันจะร้อนหน่อยนะฮะเนี่ยร้อนไม่ร้อนอาจารย์โอต้องคอยเอาผ้านะผ้าชุบน้ำเย็นเย็นนะครับ ยังไม่ปกติยังไม่ปกติ ยังไม่ปกติดอก ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้สนับสนุน หลักนะครับของโครงการ นะครับ ที่ขึ้นหน้าจอให้อยู่ในขณะนี้นะครับทางเพจสัญญาไม่ทอดทิ้ง สุรินทร์จ้าทุเรียนสุรินทร์สุรินทร์ต้องกินสุรามาสุรินทร์ไม่กินสุราเขาเรียกว่ามาไม่ถึงสุรินทร์ถึงสุรินทร์ต้องกินสุราเทสุราให้คนสุรินทร์คนสุรินทร์ต้องกินสุรามาสุรินทร์ไม่ได้กินสุราก็มาไม่ถึงคนสุรินทร์โอ้ใช่เปล่า ผมก็มั่วไปที อารมณ์ดีแล้ว น้องนายล่ะ น้องนายก็พักมั่งไม่ได้เหรอ ดูน้องต้นก่อนไหมล่ะ ดูน้องต้นก่อนไหมล่ะ น้องนายไม่อยู่ดูน้องต้นอยู่ก่อนไหม รู้ดีน้องบอกอยากวิ่งรู้ดี อะไรอะดีมรีสอร์ทอะไรแถวเขต รอยต่อระหว่าง จักราชกับ ห้วยแถลงมั้ง น้องนอนในรถ หลับไปเลยหลับไปเลยไม่ต้องตื่นมากวนใคร ไม่ต้องมีใครไปกวน อยากนอนนอนไปเลยนอนไปเลยชิวๆนั่น ต้องให้พี่ต้นลงไปวิ่งผมบอกแล้วผม ไม่ได้กลัวเหนื่อย ผมกลัวไม่มีใครอยู่กับคุณผู้ชม ไม่มีใครตอบโต้ ไม่มีใครคอยแพนกล้อง ผมจึงยอมเสียสละที่จะมานั่งหลังขดหลังแข็ง นั่งท่าเดียว
ขบวน
แบบนี้ แพร่มคออะไรนะ พูดแพร่มไม่หยุด ผมเนี่ยเสียเวลาผมไม่เสียเวลาขอโทษผมเสียสละ
รถเก๋งรอจอดรอร่วมทำบุญอยู่นะคะ
เพื่อจะไม่ลงไป นะมันก็จอดรถรอร่วมบุญนะครับ พัดลมมันไม่ติดอยู่เลยเนี่ย มันก็ติดเนี่ยแป๊บนึงนะผมดูพัดลมก่อน ทำไมมัน ร้อนๆผิดปกติ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋โอเค ดูเรื่อง อะไรจริงหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน ใช่สนามทุ่งศรีเมือง ตกใจหมด <laughs> น่ากลัวอ่ะ ใช่เรามันไม่หล่อหรอกทำอะไรเราก็ไม่ดีทำอะไรมันก็น่ากลัวไม่เหมือนเปลี่ยนนายหรอกขี้เยี่ยวยังหล่อโอ้ เดินก็หล่อเดินตูดสายปุ๊กเต๊กตุ๊กเต๊กยังหล่อเราเนี่ยนั่งดูเฉยๆ เป็นคนแท้ๆทำอะไรก็ไม่เคยมีดีโถ่เอ้ย น่าร้องใจมันน่าร้องไห้ไหมล่ะ ทำอะไรก็ไม่ดี ไม่เคยมีดีในสายตาใครหรอก ไม่เคย ไม่ได้อิจฉาใครบอกว่าผมอิจฉาผมไม่เลยไม่อิจฉาเลย เสียงกูไปไหนวะนี่ ใครซื้อเสียงกูไปเอาเสียงกูกลับมา บนหัวก็ไม่ล้าน ไม่นะใครบอกว่าผมอิจฉาไม่มีทาง ขอบคุณนะคะที่นั่งไลฟ์ให้ดูขอบคุณครับที่นั่งดูผมไลฟ์ โอ้โอ้นิ่งเตะนิ่งเตะใจร้าย
รับน้ำกับของด้วยนะรับน้ำกับของด้วยนะ
ไอ้ถุงทองนี่ชื่อเหมือนแมวผมเลย ใครเค
ควรรับน้ำกับของด้วยนะครับ
ยดูแมวผมบ้างถุงทองใครเคยดูแมวถุงทองผมบ้างแมวผมนะผมอยากจะบอกว่าน่ารักมาก อ้อนก็ที่หนึ่ง นะ โมโหก็ที่หนึ่ง แล้วมันรู้นะวันไหนที่ผมเหนื่อยๆเนี่ย เหนื่อยๆวันไหนผมเครียดๆบางทีนอนร้องไห้อยู่คนเดียวเขาจะเข้ามาซบที่ไหล่ซบที่อกผมแล้วเขาก็จะนอนอยู่ข้างๆ เอาแขนเอาขามากอดผม นะถุงทองนี่เป็นแมวที่แสนรู้มาก นะครับ เช้ามาเนี่ยเขาก็จะนั่งรอให้ผม คุยกับเขาก่อนไปทำงาน เย็นเขาก็จะเฝ้ารอเพื่อจะกินขนม เวลาที่เราเครียดเวลาที่เราเหนื่อยๆเขาจะมานอน กอดแข้งกอดขา ส่งเราจนหลับแล้วเขาก็จะไปนอนที่ของเขา แมวน่ารักกว่าเจ้าของ แมวส้มผมไอ้เต้าส้มเต้าส้ม
วันนี้จะเงียบหน่อยนะคะ ไม่มีบ้านคนเลยอะค่ะ
แมวผสมสอะไรนะ เดี๋ยวผมหาคลิปถุงทองให้ดู เดี๋ยวเราโพสต์ลงในช่องนี่แหละใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องผมก็ติดตามด้วย นะเดี๋ยวหาคลิปให้ดู เหนื่อยกว่าวิ่ง <laughs> มาหลายวันก็ทำยังไงได้อ่ะ นะกลับไปก็คงลืมหน้าผมแล้ว ถ้าผมอยู่กับเขานะใครเข้าใกล้ผมไม่ได้นะมันตะปบนะถุงทองอ่ะมันหวงมันเป็นแมวตัวเมีย มันเป็นแมวตัวเมีย มีคนดูแลนะให้คนวนเวียนดูแลให้อยู่ นะครับ เราก็ เอ๊ะทำไมกล้องอันนี้มันไม่ชัด เป็นนายนอนเย็นเฉียบใช่ โอ้เย็นทุกรูขุมขนน่ะ เย็นทุกรูขุมขนน่ะมีเราอ่ะเหงื่อออกทุกรูขุมขน นะ ติดตามคุณต้นตอนไปช่วยแม่สาย จุดพักบุรีรัมย์เดี๋ยวประกาศอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ถึงการไฟฟ้า หินดาดใช่ไหม การไฟฟ้าหินดาดพี่นกชะลอหน่อยอาจารย์เอาน้ำอาจารย์ขอขวดหนึ่ง หยิบไม่ถึง ขอบคุณครับ น้องน่ารักมาก ผมไม่น่ารักหรอกผมไม่เคยน่ารักอะไรกับใครก็หรอก หมาทำไงก็น่ารัก มีแต่คนรักหมา พี่ยอดสุดหล่อเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะมาขิงผมอีกแล้วนะ ดูช่องต้นปราการนะมาทักทายพี่ยอดสุดหล่อโดเอ้ยโดเอ้ย ถึงไหนแล้วการไฟฟ้าหินดาดน่าจะใช่ เหลือแต่ติดคุณต้นคืออย่างวะ ต้นน่ารักมีเสน่ห์ขอบคุณครับ เรื่องเครียดเก็บไว้ในใจ เรื่องต่อไปช่างมัน เอาเรื่องปัจจุบันให้ดีที่สุด